สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาธนบุรี ตั้งอยู่ที่ซอยเจริญนคร 28 ถนนเจริญนคร แขวงบางลำพูล่าง เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่เขตธนบุรี เขตคลองสาน เขตบางกอกใหญ่ เขตราชบุรณะ และเขตทุ่งครุ มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบจำนวน 146,557 แปลง มีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ 35,000 รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า 1,100 ล้านบาท บริหารงานโดย นายพิชัยแซ่หว่อง เจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร สาขาธนบุรี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 8 น.ถึง 16 น.30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือจนกว่าผู้เข้ารับบริการจะได้รับบริการแล้วเสร็จ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวก มีระบบขนส่งสาธารณะ ผ่านหน้าสำนักงานที่ดิน มีป้ายบอกทาง หรือค้นหาได้จาก Google Maps มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งมีจุดแรกรับโดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่คัดกรองเอกสาร และให้คำแนะนำในการให้บริการ มีจอแสดงลำดับคิวที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มี QR Code ให้ผู้ขอสามารถสแกน เพื่อทราบลำดับคิวบริการได้อัตโนมัติ จัดทำป้ายชื่อผู้รับผิดชอบเบอร์โทรศัพท์ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน ออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว โปร่งโล่งสบาย มีจุดประเมินผลความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ทั้งแบบเอกสารและการสแกน QR Code มีการจัดกำหนดเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้เป็นสัดส่วน มีการแยกช่องบริการตามประเภทงานเช่น ช่องบริการงานด่วน งาน EQ Lands งานไถ่ถอนจำนอง ช่องบริการพิเศษสำหรับพระภิกษุและคนพิการ ช่องบริการคำขอเบ็ดเตล็ดเป็นต้น มีการออกแบบสถานที่ให้มีความสะดวกปลอดภัยเข้าถึงง่าย โดยคำนึงถึงการให้บริการอย่างเท่าเทียมแก่ผู้พิการผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์กว้างขวางและเพียงพอ มีที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน และป้ายให้ความช่วยเหลือ พร้อมกริ่งเรียกด้วยสัญญาณเสียง มีทางลาดและราวกันตก มีการจัดพื้นที่ให้มีแสงสว่างเพียงพอ ประตูเลื่อนอัตโนมัติที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ แว่นสายตา กาแฟ และน้ำดื่ม มีการจัดภูมิทัศน์โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว จุดเช็คอิน และสวนหย่อมที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจ ขณะรอรับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้พิการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาดแฮสจากกรมอนามัย สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาธนบุรีได้คำนึงถึงการเข้าถึงจุดบริการอย่างเท่าเทียมให้แก่ผู้พิการผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก สตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุและพระภิกษุสงฆ์มีพื้นที่จอดรถเข็นสำหรับผู้พิการ และที่นั่งสำหรับสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุผู้ทุพพลภาพและพระภิกษุไว้โดยเฉพาะ มีสถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับผู้พิการป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถเอื้อมหยิบได้ง่าย มีจุดนัดพบและบริเวณสำหรับการจัดเตรียมเอกสารเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อราชการอย่างมีระเบียบสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาธนบุรีได้มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพโดยการจัดทำโครงการไร้ขยะด้วยการคัดแยกขยะก่อนทิ้งมีการจัดกิจกรรมเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยด้วยถังรักโลกโดยการนำเศษอาหารหรือผักผลไม้เหลือจากการรับประทานนำมาทิ้งลงบ่อที่มีการขุดฝังลงใต้ดินขอความร่วมมือบุคลากรในสังกัดร่วมกันรณรงค์ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกใช้แก้วน้ำส่วนตัวลดการใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารและใช้กระดาษสองหน้าและติดป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆให้ตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่ามีการส่งเสริมให้ใช้พลังงานทดแทนโดยมีมาตรการประหยัดพลังงานจัดทำโครงการเปลี่ยนหลอด LED แทนหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์และติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ลดการใช้ไฟฟ้าของหน่วยงานให้น้อยลงมีการให้บริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐต่างๆมีการจัดทำคู่มือประชาชนทั้งรูปแบบรูปเล่มและเผยแพร่ลงในเว็บไซต์สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาธนบุรีให้สามารถสืบค้นได้อย่างสะดวกมีการให้บริการด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านช่องทางต่างๆได้แก่ตู้รับฟังความคิดเห็นโทรศัพท์หมายเลข 024391908 และติดต่อเจ้าพนักงานที่ดินหรือเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงทางเบอร์โทรศัพท์ 0836098828 หรือร้องเรียนด้วยตนเองณสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาธนบุรี และมีระบบการรับเรื่องร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ผ่านช่องทางรายแอดที่ดินสาขาธนบุรี Facebook เว็บไซต์ อีเมลแอปพลิเคชันคู่คิดศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดินผ่านระบบ eContact DC เพื่อแจ้งและติดตามเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ด้านที่ดินได้แบบเรียลไทม์ มีการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษในการเจรจาไกล่เกลี่ยและออกหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินนอกจากนั้นยังมีช่องทางการให้บริการในเชิงรุกพัฒนาและปรับปรุงมาตรฐานการให้บริการอย่างต่อเนื่องกำหนดระยะเวลาการตอบกลับและการติดต่อจากประชาชนในแต่ละช่องทางเพื่อให้การบริการมีความรวดเร็วทันต่อความต้องการของประชาชนเช่น Line Official Account ภายใน 15 นาที Facebook Page ภายใน 1 ชั่วโมง อีเมลภายใน 24 ชั่วโมงกรณีวันหยุดราชการหรือนอกเวลาราชการให้ตอบกลับภายในวันทำการถัดไปไม่เกินเวลา 10 นาฬิกา มีระบบการให้บริการของคิวออนไลน์ได้ทั้งการยื่นจองคิวจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและจองคิวรังวัดที่ดินจองคิวจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ผ่านระบบ EQLands โดยผู้ขอสามารถจองคิวด้วยตนเองได้ 24 ชั่วโมงในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีผู้ยื่นจดทะเบียนและรังวัด EQLand Application จำนวน 869 ราย และให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำโครงการยกระดับการให้บริการกระบวนงานไถ่ถอนจำนองภายใน 30 นาทีและกระบวนงานจำนองภายใน 60 นาที เป็นการลดระยะเวลาตามพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกพุทธศักราช 2558 ที่กำหนดไว้ 100 นาที เพื่อเพิ่มความสะดวกลดระยะเวลาการรอรับบริการ โครงการนวัตกรรมเพื่อการบริการ ส่ง QR Code หนังสือมอบอำนาจ ไปพร้อมหนังสือแจ้ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน กรณีที่ไม่สามารถมาดำเนินการด้วยตนเองได้ โดยสแกน QR Code แบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจและตัวอย่างการเขียนหนังสือมอบอำนาจส่งไปพร้อมหนังสือแจ้งเตือน มีหมายเลขโทรศัพท์ call center ติดต่อเพิ่มเติมคือ 064-586-3952 ถึง 54 ภายใต้โครงการคลินิกที่ดิน 24 ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการแจ้งปัญหารับฟังข้อเสนอแนะ และประสานการแก้ไขได้ทันท่วงที จัดทำโครงการให้คำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับที่ดินแก่ประชาชนผู้รับบริการ เพื่อความสะดวกลดความผิดพลาดในเรื่องเอกสารที่ใช้ในการทำนิติกรรมต่างๆ สร้างความพึงพอใจในการให้บริการสามารถดำเนินการแก้ไขจนเป็นที่ยุติได้ร้อยละ 80 มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย โดยมีการระบุขั้นตอนระยะเวลาค่าธรรมเนียม และข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานไว้ในคู่มืออย่างชัดเจน และทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครอง เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีการให้บริการ Smart Land Application ช่องทางให้บริการต่างๆของกรมที่ดินครอบคลุมมากกว่า 19 บริการ เช่น EQ Lands การนัดจดทะเบียนล่วงหน้า Lands Map การค้นหาตำแหน่งที่ดิน การคำนวณค่าใช้จ่าย เป็นต้น มีระบบการจ่ายเงินค่าธรรมเนียม ภาษี และอากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการสแกน QR Code ผ่าน Mobile Application ก้าวสู่สังคมไร้เงินสด ได้ให้ความสำคัญกับการวางแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ ในกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติต่างๆ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นให้แก่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง มีการติดประกาศผลเจ้าหน้าที่ที่รับคะแนนสูงสุดในการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการประจำเดือน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและพัฒนาการให้บริการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการประชุมประจำเดือน เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันดำเนินการกำกับดูแลด้านความมั่นคงปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และป้องกันความเสี่ยงจากภัยคุกคามไซเบอร์อย่างรอบด้าน โดยปฏิบัติตามนโยบายและแนวทางในการรักษาความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมที่ดิน มีการดำเนินการจัดทำแผนงานอย่างเป็นระบบ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวก รวมถึงมีการดำเนินการสำรวจความคิดเห็นของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง โดยให้ผู้รับบริการสแกน QR Code และเก็บจากเอกสารการทอดแบบสอบถาม ผลสำรวจความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 คิดเป็นร้อยละ 6.64 มีการประเมินจากผู้ใช้บริการผ่านระบบ Google Review โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 4.2 จากคะแนนเต็ม 5.0 คิดเป็นร้อยละ 84 สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาธนบุรี จะมุ่งมั่นดำเนินการปรับปรุงพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน เพื่อความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ให้ได้มาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC ต่อไป